ถ้าเกิดเราไม่มีคนติดตาม LINE OA Broadcast ออกไปก็แบบเหมือนจะเออแทบจะไม่มีคนเห็น
ไม่มีใครเห็น <laughs> ไม่มีคนติดตามใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอันดับแรกถูกแล้วเราต้องหาเพื่อนมาติดตามก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ LINE OA สามารถซื้อโฆษณาเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะคะ
อืม
ได้ทั้ง สอง แบบเลยคือซื้อผ่าน LINE OA เอง กับซื้อผ่านอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเรียกว่า LINE Ad Platform นะคะ หรือ แอล เอ พี นั่นเองนะคะ
อืม
แอล เอ พี Self Serve ด้วยคือซื้อได้ด้วยตัวเองด้วยนะ ซึ่งการซื้อโฆษณาแบบ แอล เอ พี Self Serve เนี่ยนะคะตำแหน่งการแสดงผลเนี่ยก็จะไปปรากฏบนหน้า chat list เจ๊ป้อเคยเห็นใช่ไหมคะ
อืมค่ะเห็น
ที่เราอยู่ในช่อง LINE แล้วมี chat list ขึ้นมาเนี่ยเป็นโฆษณาข้างบนอ่านี่ตำแหน่งแรกนะคะ
ขึ้นมาเล็กๆข้างบนอ่า
แล้วก็ตำแหน่ง Timeline Line Today Line ที
อืม
วี รวมถึง Wallet Tab ด้วย เรียกว่าห้า
อืม
ตำแหน่งเนี่ยไม่ว่าใคร
คือห้าตำแหน่งนี้สุดยอดแล้วอะเออ
ใช่ใครเล่นอะไรอยู่ก็จะสามารถมองเห็นแบรนด์เรา แล้วก็สามารถกดปุ่มเพิ่มเพื่อนได้นั่นเอง อันนี้คือ
อืม
การซื้อโฆษณาเพิ่มเพื่อนผ่าน แอล เอ พี แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเริ่มต้นอ่ะเราอยากซื้อง่ายๆ เราก็สามารถซื้อผ่าน LINE OA ได้นะคะ ซึ่งการเข้ามาซื้อโฆษณาผ่าน LINE OA ก็คือเข้าผ่านเว็บ manager dot line dot biz ก็จะเจอฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Gain Friends นั่นเองนะคะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็ทำแค่ สาม ขั้นตอนเองพี่ป้อ
ง่ายมาก
นะคะ ง่ายมากเลยนะคะหนึ่งก็คือเลือกกลุ่มเป้าหมายนะคะสองก็คือกำหนดงบประมาณ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ ad โฆษณาที่เราต้องการให้คนเห็นนั่นเองค่ะแค่นี้เราก็สามารถซื้อได้แล้ว
อืม
และที่สำคัญล่าสุดพี่ป้ออัปเดตแล้ว Gain Friends Ad เนี่ยสามารถซื้อได้ทั้งโล่เทา โล่น้ำเงินเลยนะคะ คือ
ไม่ว่าจะเป็นแบบบัญชีแบบไหนก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้
ถูกต้องค่ะ เราก็จะมีคนมาติดตามเยอะแยะ